วัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกจ้ะ ไม่ใช่วันนี้หรอก ตกมา2 วันแล้วจ้ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น่าจะฝนตกตลอด กุหลาบเลื้อยกำลังสูงค่ะ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ปีนี้เพิ่งจะแตกมาให้ <coughs> นี่ค่ะ บรรยากาศไม่มีดอกนะคะ ตัดกิ่งหมดแล้ว ฝั่งนี้ใส่ขี้วัวไปทั้งหมด10 กระสอบแล้วนะคะ ได้แค่ครึ่งสวน ยังไม่พอ น่าจะอีกสัก 5-6 กระสอบ คงจะพอ <coughs> ช่วงนี้กำลังแตกกิ่งค่ะ โทษทีค่ะ เจ็บคอ <coughs> กำลังแตกกิ่ง เราตัดกิ่งเรียบร้อยละแตกกิ่ง ที่เราตัดก็แตกมาให้ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็มีดอกติดมาอยู่ 3-4 ดอก ดูนี่ค่ะ เป็นเชื้อราขาวๆด่างๆนี่เป็นโรคนะคะ <coughs> เนี่ย เป็นโรค ปีนี้เป็นเยอะค่ะ เนี่ย ดอกรอบแรกเสร็จเรียบร้อยตัดกิ่งเนี่ย ดอกรอบที่2กำลังจะมา นี่ค่ะ <coughs> ดอกเล็กมาก รอบ2นี่ดอกเล็กนะคะ รอบแรกถึงจะดอกใหญ่ นี่ค่ะ เราตัดแล้วมันก็แตก เดือนกว่าก็แตกแล้วค่ะ เนี่ยกำลังดอกเล็กๆมาให้ 2ต้นนี้เป็นดกมากและสวยมากนะคะ ออกดอกก่อนใครเพื่อนเลย สวยงามค่ะ ไอใบแหว่งๆเนี่ย กลางวันเคยมาแอบดูนะคะว่าอะไรกิน ผึ้งค่ะ ผึ้งมันมากัดไป เนี่ย ใบแหว่งๆแบบเนี้ย เนี่ย กลางวันเขาจะบินมาแล้วก็มากัดกัด แล้วก็เอากลับบ้านไปนี่ค่ะกำลังสวยเลย เนี่ย ปีหน้ายาวน่าดูเลยค่ะ ขึ้นไปนู่นแล้ว ช่วงนี้ก็ ช่วงดูใบค่ะ ไม่มีดอก ตอนนี้ก็ออกดอกให้เรื่อยๆนะคะ 2 ดอก 3 ดอก ดอกหมดเราก็ตัด แล้วก็มีดอกอื่นขึ้นมา ต้นใหญ่อลังการมาก สวยหอม ต้นนี้ก็ตัดแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แตกกิ่งมา แดงๆนี่ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ย แตกกิ่งแล้วก็จะมีดอกรอบที่2 เนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆเนี่ย ใส่ปุ๋ยขี้วัวมาถึงนี่ค่ะ เนี่ยใส่หมดแล้ว แถวนี้ อันไหนมันรกมันเกะกะก็ถอนทิ้งหมดแล้วค่ะ บางทีรากมันเยอะ ลามมาหากันหมด ถอนทิ้งหมดแล้ว ดอกไฮเนเยียนค่ะ อายีไซ กำลังสวย ถือว่าดกนะคะ ใส่ขี้วัวหมดแล้วนะคะ แถวนี้ พรวนดินเรียบร้อย ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ต้นยังเล็กอยู่ เพราะว่าเพิ่งปลูกไปเมื่อเดือนมีนา ปลูกได้ 3-4 เดือน โอเคค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ